ลองมาทำการออกแบบต่อเนาะผมเป็น Design for me สมมติว่าผมเลือก Social Media อยู่นะครับ Format ผมเอาเป็น YouTube Thumbnail แล้วกันนะกดคลิกสร้างหน้าปก YouTube โอเค หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะใส่ prompt เข้าไปเป็นไอเดียเนาะผมก็บอกว่าอยากจะทำการสร้างตัว YouTube Thumbnail ความจริงตรงนี้จะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้นะครับ เพราะเราใส่ฟิลเตอร์ไปแล้ว หรือเขียนอีกรอบก็ได้เช่นเดียวกันนะผมก็บอกว่าวิดีโอนะครับ ชื่อว่าเป็นตัวของ Best Skin Care for Glowing Skin in twenty twenty-five นะครับก็คือสกินแคร์ตัวเด็ด ผิว glow สุดในปี สองพันยี่สิบห้า ภาพเราอยากจะได้เป็นแบบผู้หญิงหน้ายิ้มเนาะผิว glow สุขภาพดีกำลังถือขวดสกินแคร์นะครับ พื้นหลังเป็นโทนพาสเทลสว่าง ประมาณนี้แล้วก็บอกว่าอยากได้เป็นสีชมพูอ่อน หรือว่าสีฟ้าอ่อนนะแล้วก็มีแสงระยิบระยับล้อมรอบผลิตภัณฑ์นะข้อความก็จะให้เป็นแบบ glow up your skin ก็คือผิวสวยเปล่งประกายประมาณนี้ โอเคถือว่าเฮ้ยเรามีไอเดียเราใส่ข้อมูลประมาณนี้นะผมก็แนะนำว่าเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ น่าจะดีที่สุดแต่ว่าโอเค เราอาจจะใช้ตัวของ ChatGPT นะครับ หรือแบรนด์ Generative เอ ไอ อื่นนะทำการแปลงเป็นภาษาอังกฤษก็ได้เช่นเดียวกันคืออาจจะเขียนเป็นภาษาไทยก่อน เราให้ตัว เอ ไอ ครับที่เป็น ChatGPT หรือแบรนด์ต่างๆเนาะที่เป็น Chatbot เอ ไอ Chatbot เนี่ยช่วยแปลงให้เราเป็นภาษาอังกฤษ แล้วเราก็อาจจะดึง prompt ภาษาอังกฤษนะมาในการปรับแต่งใน Canva อีกทีก็ได้ โอเค ในนี้ผมได้แล้ว ผมก็ทำการกดเลยครับปึ๊บส่งไปเลย แล้วเดี๋ยวดูผลครับว่า เอ ไอ จะทำอะไรให้เรานะครับ โอเค อันนี้เราจะสร้างที่เป็นของตัวของ YouTube Thumbnail นะครับก็คือหน้าปก YouTube นั่นเองอ่าออกมาแล้วนะครับประมาณนี้นะครับ ก็จะได้เป็น prototype เนาะอาจจะแบบอาจจะปิดงานขายได้ หรือเราต้องมีการ redesign เพิ่มเติมอีกก็ได้เช่นเดียวกัน แบบนี้ที่ผมใส่ข้อมูลโอเค อาจจะมีกำลังถือขวดสกินแคร์แต่ในรูปอะอาจจะไม่มีใช่ไหมดังนั้นเราอาจจะต้องทำการ more design ต่อ หรือจะพิมพ์ข้อมูลเพิ่มเติมอีกก็ได้ ให้เป็นสิ่งที่ตรงจุดกับเรา หรือจะอาจจะได้ดีไซน์ใหม่ๆเกิดขึ้นก็ได้ครับ แบบเนี้ยได้แบบผิว glow นะครับ ประมาณนี้พื้นหลังสว่างเป็นพาสเทล อันนี้เป็นแบบออกฟ้าอ่อนนะอันนี้สวยนะ อันนี้ดีนะหรือแบบถือขวดผลิตภัณฑ์แบบนี้เลย หรือถือแบบนี้เลย หรือเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็ได้เช่นเดียวกันเห็นปะงานดีไซน์ ซึ่งผมดูว่าเฮ้ยมีความน่าสนใจและสามารถเอามาใช้เป็นตัวเริ่มต้นให้เราได้ แบบนี้สมมติว่าเฮ้ยผมเอานี้ละกัน เราก็กดคลิกไปเลยครับ เนี่ยโทนสีจะเปลี่ยนไหมล่ะ หรือใช้โทนสีเดิมเขาจะมีให้เราเลือกเนาะ เป็นสีในรูปแบบต่างๆ เห็นปะอันนี้ก็คือกรณีถ้าเราต้องการอยากจะปรับสี แม้ว่าเราใส่ prompt ไปแล้วเราก็สามารถมา adjust ปรับได้อีกทีหนึ่ง นะเพราะว่าความคิดสร้างสรรค์มันไม่มีวันหยุดครับ มันอยู่ที่เราต้องลองตลอดพอเราลองเสร็จถ้าเราชอบ ก็โอเค นะนี่ผมเอาสีธีมประมาณอันนี้แล้วกันดูน่าสนใจ เสร็จปุ๊บเหมือนเดิมครับ ถ้าเราต้องการใช้เราก็กดตัวของ use Canva Editors ก็จะกระโดดไปหน้างานของเรา พอไปหน้างานของเราตอนนี้เราก็สามารถทำการ edit นะหรือว่าปรับแต่ง นะตามความชอบของเราได้เลยนะครับว่าเราต้องการจะดีไซน์ตัว interface ต่างๆเหล่านี้เป็นอะไร นะก็จะมีให้เราแบบเฮ้ยดีไซน์ ตัวต่างๆหรือจะปรับขยายนู่นนี่นั่นนะครับ ก็สามารถ ดีไซน์ได้หมดเนาะอันนี้ก็คือเป็นอีกอันหนึ่งที่แบบเฮ้ยน่าสนใจหรือจะรีตรงนี้ใหม่ก็ได้ เพราะว่าที่ผมบอกว่าตัว เอ ไอ ครับเป็นแค่ตัวเริ่มต้นที่ทำให้เราแบบทำงานได้แบบง่ายขึ้น แต่เห็นปะ เรายังไม่รู้ที่จะทำอะไร พอมีตัวนี้ขึ้นมาช่วยเราทำงานนะครับ มันจะ dev งานได้แบบรวดเร็ว แล้วก็คิดว่าจะทำให้เราแบบทำงานได้แบบมีความสุขขึ้น แล้วก็ทำให้เราเราทำงานได้แบบดีไซน์งานได้เร็วขึ้นอะไรเงี้ยครับ มันก็เป็นส่วนดีเหมือนกันเนาะที่ช่วยเราแบบ ดีไซน์งานที่แบบ ให้มีเอกลักษณ์ นะครับที่น่าสนใจ ก็โชว์ผล อันนี้ครับเราก็ได้ตัวของ YouTube Thumbnail แล้วที่เหลือเราก็ไปปรับแต่งกันนะครับ